กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของ sompit ช่อง sompit chanel เด้อค่ะ อัน sompit กะสิถ่ายสวนผักหย่อมน้อยๆให้เบิ่งค่ะ เนี่ย อยู่ในสวนนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นปลูกไว้งามงามพี่น้องเบิ่งผักชีเด้อค่ะพี่น้องผักชีลาวค่ะ ต้นทออหย่างนี้งามหลายเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้อยู่ในสวนสาธารณะค่ะ เบิ่งค่ะอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง ต้นผักชีลาวใจหีดนี่ล่ะค่ะ เนี่ย งามหลายแหม sompit เลยถ่ายแชร์ให้เบิ่งสันดอกพูดอ่ะ จักว่าเขาเอาปุ๋ยอิหยังใส่ <laughs> พี่น้อง งามหลายอ่อนซ้อนเลย มันเขาใส่ปุ๋ยอิหยังงามออกกระดอกกระเดียนี่ไงก่อทอผักชีลาวค่ะ sompit เด็ดมาดมเบิ่งแล้ว ผักชีลาวคักๆนี่แหละค่ะ เห็นบ่อันนี้ก็ผักกาดยอเพิ่นที่ที่มันออกหน่วยน้อยๆส่ำกำปั้นนี่แหมกำปั้นน้อยๆล่ะเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงามๆพ่อใหญ่อั่นเพิ่นอั่นดูแลสวนบ่หั้นเพิ่นก็ว่าผักชีเพิ่นก็ว่าอยู่ Dill เพิ่นก็ว่าอยู่ภาษาดอยเนาะค่ะดอยเขาเอิ้น Dill ต้น Dill ส่วนอันนี้นั่นก็แซ่บเด้อค่ะนี่ มันหักส้มๆนี่ คนไทยเพิ่นก็เอาไปแกงส้มกินค่ะนี่ พี่น้องเบิ่งเพิ่นออก อันนี้คือแก่แล้วนี่ต้นแก่ของเพิ่นพี่น้องนี่นะเอาซุมนั้นก็มาเบิ่งนำอันนี้ต้นบักแตงค่ะพี่น้องค่ะก็มาชมทั้งพี่ต่อพี่น้อง อันนี้ต้นมะขี้คราวมะขี้คราวเด้อพี่น้องแม่ใหญ่นี่ก็เสียงดังคักหลายสิพาถ่ายเบิ่งเราตื่นเต้นเราตื่นเต้นเราก็เลย <laughs> เราก็เลยซี้อย่างแฮงเลยพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าเขาปลูกไว้งามๆเด้อพี่น้องเห็นบ่มันเป็นสวนสาธารณะค่ะ เพิ่นพาหลานลูกหลานเพิ่นมาชมสวนหย่อมแล้วก็เลยเว้าเว้าสู่ลูกหลานเพิ่นฟังว่า อันนี้ชื่ออันนี้อันนี้ว่าซั่นว่าแม่ใหญ่น่ะแต่ว่าก็งามอีหลีค่ะ อันนี้ต้นรบรบเพิ่นน่ะว่านี่เห็นบ่ ภาษาเยอรมันรบ อันนี้หัว เห็นบ่นี่ หัวสวีทค่ะพี่น้องซะล่ะ นี่ค่ะ หัวสวีท บ่คันได้ใหญ่ ถ้าใหญ่แล้วเขากะ ไปตำไปเป็นสลัดนี่แหละค่ะ ส่วนคนไทยก็ไปตำเป็นบักกอคือบักกอนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋านี่ หัวสวีทค่ะ บ่คันได้ใหญ่ซื่อๆนี่ หัวสวีท ค่ะ ส่วนทางนี้ก็ กะหล่ำปีค่ะพี่น้อง งามงาม เลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หนูผิดย่างไว้ก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นพากันเอาปุ๋ยอิหยังใส่ดอกเนาะ หรือว่ามันเป็นน้ำดินก็บ่ฮู้พี่น้อง ผักเพิ่นละงามงามเขียว ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษใจหีดใจฮ้อนนี่ แต่ว่ามันคืองามแท้อืมเบิ่งผักบัวเพิ่นแหน่พุ่น เบิ่งดอกผักบัวเพิ่นแหน่พุ่น บักอื้อ อืมบักอื้อ กำลังออกดอก บักทั่วข้าง พุ่นข้างบักทั่วเพิ่น ห้อยบักใหญ่บักตี เบิ่งต้นมังโกพุ่มนั่นพี่น้อง นั่น ผักกาดขมเด้อนั่น แซ่บแซ่บเด้อนี่ผักกาดอยู่บ้านผู้กาก็มีนี่ ผักกาดขมนี่เขาเอิ้นต้นมังโกนี่ นี่ เบิ่ง ใบเพิ่นกระดอกกระเดียเบิ่ง อุ้ย อ่ะ กอเพิ่น งามหลาย เบิ่งบักแตงเพิ่นพุ่น พุ่มบักแตงเพิ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแหน่เฮ็ดดีดี เอาเสียกเกาะ เอาเสียกเกาะอัน ยกมันขึ้นแล้วก็เกาะไม้ว้าเข้าท่าเว้ยเนาะ บ่ให้บักแตงมันหล่นลง เฮ็ดดีแท้ๆเลย ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมักกี้ เบิ่งมาทางพี่มา เบิ่งดอกไม้เพิ่นแหน่พุ่น งามค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ดอกไม้เพิ่นก็ได้ เห็นบ่ สวยสวย <laughs> อันนี้เพิ่นก็มาห้อยต้องแง่งไว้ค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เริ่มมีเสียงรบกวนมาแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะสวนผัก กะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ